จริงๆมีคนพูดเยอะนะครับว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์รายการนี้โดยเฉพาะนัดชิงเนี่ยด้วยตัวผู้เล่นกำลังสำรองนะครับกำลังเสริมอะไรประมาณนั้นนะครับ มันยังเหมือนกับนับหนึ่งอย่างเป็นทางการให้กับเด็กคนอื่นๆ ที่ไม่ใช่คนที่แจ้งเกิดแล้วในซีซั่นนี้อย่างควอนซาแล้วก็แบรดลีย์นะครับ ถ้าดูเกมการเล่นนะครับเราจะเห็นว่าภาพรวมในช่วงท้ายของครึ่งเวลาหลังลิเวอร์พูลเนี่ยป้อแป้แล้วเหมือนกับหมดแรงแล้ว สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Deep Red Talk Extra นะครับเรื่องแดงเข้มข้นสำหรับสายลึกลิเวอร์พูลครับวันนี้ตั้งชื่อตอนว่าเป็น Extra นะครับเพราะว่าก็จะมาเก็บตกอีกนิดหนึ่งนะครับจากเกมคาราบาวคัพซึ่งลิเวอร์พูลได้แชมป์สมัยที่สิบนะครับคาราบาวคัพสองพันยี่สิบสี่นะครับในประเด็นของนักเตะเยาวชนนักเตะอะคาเดมี่นะครับ จริงๆมีคนพูดเยอะนะครับว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์รายการนี้โดยเฉพาะนัดชิงเนี่ยด้วยตัวผู้เล่นกำลังสำรองนะครับกำลังเสริมอะไรประมาณนั้นนะครับแต่จริงๆถ้าลองมองเจาะกันดูแล้วเนี่ยนะครับ ลิเวอร์พูลได้แชมป์เกมนี้นะครับเพราะว่าใช้กำลังซึ่งเป็นนักเตะเยาวชนนะครับ ภาพรวมของนักเตะเยาวชน ในปีนี้นะครับในครึ่งแรกเนี่ยของฤดูกาลเนี่ยนะครับ คนที่เรียกว่าทำผลงานแล้วก็แจ้งเกิดก่อนนะครับนั่นก็คือทางด้านของจาเรล ควอนซาในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนะครับก็อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี นะครับขณะที่ในครึ่งหลังครึ่งหลังของซีซั่นเนี่ยก็คือประมาณธันวามกรามาเนี่ยนะครับ เราได้เห็นคอนเนอร์แบรดลีย์โอเคครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นเจ็บด้วยนะครับ แจ้งเกิดขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะครับ ทั้งสองคนคร่าวๆนะครับก็คือตามหลังซีซั่นที่แล้วที่เรามีสเตฟานไบเซติชนะครับแจ้งเกิดเต็มตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไล่มาเลยนะครับสำหรับนักเตะเยาวชนซึ่งทยอยกันแจ้งเกิดแล้วก็ ใช้คำว่าสร้าง Impact นะครับหรือว่าความสั่นสะเทือนให้กับวงการมีการไปขุด ไปหาข้อมูลมาต่างๆนานามากมายนะครับจนกระทั่งถึงในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นที่เรียกว่าเป็นผู้อำนวยการ ในเรื่องที่คอยดูแล ตัวผู้เล่นเยาวชนเสริม ทีมชุดใหญ่หรือให้โอกาสทีมชุดใหญ่นะครับหรือว่า Talent ไอ ดี ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับนั่นก็คือวิกตอร์มาตอสนะครับซึ่งผมได้เคยแตะถึงไปแล้วนะครับในส่วนของ ลิเวอร์พูลพอดแคสต์นะครับลิเวอร์พูล Story นะครับ ทีนี้ครับใน เกมนัดนี้นะครับ เราได้เห็นนะครับโอเคครับอาจจะ นักเตะนั้นบี้กันเยอะนะครับลิเวอร์พูลมีเกมเตะเยอะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บด้วย เราจึงได้เห็นโอกาสและก็การลงสนามมาของทางด้านของ เจเดน แดนส์นะครับซึ่งลงมาเป็นกองหน้าลงมานาทีที่ แปดสิบเจ็ด แทนโคดี้ กักโปนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจมส์ แม็คคอนเนลลงมานาทีที่ แปดสิบเจ็ด ไม่นับรวมมีบ๊อบบี้ คลาร์กก็ตามลงมาในช่วงของทดเวลาบาดเจ็บประมาณนาทีที่ หนึ่งร้อย บวกบวกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นที่ผมจะพูดก็คือว่า เมื่อกี้ได้ไล่เรียงไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วไบเซติช ควอนซามาที่แบรดลีย์นะครับนัดชิงชนะเลิศเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปดูสถิติหรือว่าดูเกมการเล่นนะครับเราจะเห็นว่าภาพรวมในช่วงท้ายของครึ่งเวลาหลังลิเวอร์พูลเนี่ยป้อแป้แล้วเหมือนกับหมดแรงแล้ว นะครับ แต่สุดท้ายครับพอมีการเปลี่ยนตัวนะครับนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ที่ผมบอกแหละที่แดนลงไปแล้วก็ทางด้านของแม็คคอนเนลลงไปแทน senior player อย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็โคดี้กัปโปเนี่ยคล็อปนั้นทั้งกอดทั้ง นะครับ จูบไปที่หน้าผากเด็กนะครับ กระตุ้นทุกอย่างนะครับกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นแล้วก็เพื่อเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจด้วยกระตุ้นแฟนบอลในเวมบลีย์ด้วยให้ back up support สนับสนุน เด็กๆหรือเด็กทั้งสองคนนี้เป็นพิเศษที่ลงไปในช่วงท้ายครึ่งเวลาหลังแทนตัวผู้เล่นชุดใหญ่ แล้วก็เหลือเชื่อครับ ลิเวอร์พูลค่อยๆดีขึ้นนะครับแต่ว่ามาดีขึ้นแบบฉับพลันเลยก็คือตอนที่ extra time ในการต่อเวลาครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังที่จู่ๆเนี่ย เชลซีของมาริซิโอ โปเชติโนซึ่งเจ้าตัวกุนซือเองก็ไม่ทราบเพราะอะไรเนี่ยก็แผ่วลงไปแล้วลิเวอร์พูลก็ค่อยๆ ตะกายหรือว่ามีก๊อกสองหรือก๊อกสามเนี่ยเล่นขึ้นมาโดยหนึ่งในแกนสำคัญนั่นก็คือเจมส์แม็คคอนเนลซึ่งทำหน้าที่เชื่อมระหว่างกองหลังแนวรับของเรานะครับกับทางด้านของแนวมิดฟิลด์นะครับก็ทำหน้าที่ช่วย ทางด้านของวาตารุเอนโดเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับเอนโดนั้นเรียกว่าช่วงช่วงท้ายๆเนี่ยแล้วก็พอจบเกมก็เห็นแล้วเดินแทบไม่ได้ขึ้นบันไดแทบไม่ไหวอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าเล่นเต็มนะครับคล็อปบอกว่าเอนโดนี่ขาแข็งแรงที่สุดในทีมนะที่ยืนหยัดได้ขนาดนั้นแต่ว่าแม็คคอนเนลเนี่ยช่วยได้เยอะแล้วก็สถิติการรับบอลจ่ายบอลต่างๆเนี่ย สูงที่สุดในทีมในช่วงตั้งแต่ที่เขาลงสนามมานะครับจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าผมมีเพื่อนหลายคน แล้วก็มีแฟนเพจใน Facebook ของไข่มุกดำเนี่ยทักเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยน้องเล่นแบบช้าไปไหมหมุนหรือว่าครองบอลเยอะหรือว่าในลักษณะที่เรียกว่า speed ยังไม่ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ต้องตอบแบบนี้ครับว่ามันเป็นการลงมาในเกมที่ร้อนระอุนะครับ เกมมันเร็วมากนักเตะต้องมีการปรับตัวอยู่แล้วผมว่าเขาค่อยๆเข้าสู่ pace Pace ก็คือ speed ของเกมเนี่ยได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับได้บอลเยอะก็คือโอเคควอนซาส่งให้ฟานไดส่งให้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ตั้งต้นเกมเชื่อมเกมแล้วก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็มีจังหวะหนึ่งนะครับในการเล่นนั่นเองที่สามารถที่จะพลิกนะครับแทนที่จะได้บอลแล้ว เตะคืนเหมือนกับหลายๆครั้งคืนหลังแต่ว่าพลิกให้เห็นก็แสดงว่าเจ้าแล้วก็การให้บอลเนี่ยค่อนข้างจะผมต้องใช้คำว่า neat นะครับ neat ซึ่งแปลว่าปราณีตมากๆในการเล่นคือเจ้าตัวน่าจะมีความระมัดระวังเพื่อที่จะไม่ออกบอล พร่ำเพรื่อหรือว่าเสียบอลง่ายๆนะครับผมว่าเขาตั้งใจมาเล่นในลักษณะนั้นนะครับแล้วก็เวลาจังหวะพลิกที่ได้เห็นนั่นก็คือจังหวะพลิกที่เกิดจาก จังหวะหรือว่าสถานการณ์คับขันเนี่ยเฮ้ยทำได้นะครับนั่นก็แสดงว่ายิ่งตอกย้ำครับผมมองว่าเจ้าตัวไม่อยากจะเสี่ยงในการเล่นเนี่ยมากเกินไปนะครับก็เลยทำให้โอเคครับเลือกเพลย์ในการเล่นแต่ละช็อตแต่ละครั้งเนี่ยแบบ ละเอียด ละเมียดแล้วก็ปราณีตบรรจงจริงๆนะครับเลยทำให้เห็นการผ่านบอลการ เลือก choice ในการออกบอลแล้วก็รับบอลหรือแม้แต่ต้องแปะคืนหลังแบบระมัดระวังค่อนข้างมากแต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเอาตัวรอดก็เอาตัวรอดได้นะครับอันนั้นก็คือเป็นคนที่คัดมาเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วก็ฝากเอาไว้เลยว่าเอ้ย นะครับอาจจะเป็นเบอร์หกที่น่าสนใจของทีมเราได้อีกคนหนึ่งเลยนะครับเพราะถือว่ามี mindset ที่ดีแล้วก็รูปร่างดีสามารถที่จะพัฒนาต่อยอด ไปได้ในอนาคตนะครับนั่นก็คือเจมส์แม็คคอนเนลนะครับอีกคนหนึ่งนะครับไหนๆพูดถึงแล้วก็คือคนที่ลงมาพร้อมกันนั่นแหละนั่นก็นั่นก็คือ เจเดนแดนนะครับ ลงมามีโอกาสโหม่ง คือเรียกว่ามีโอกาสจะทำประตูได้สักสองหนได้ซ้ำไปถ้าโชคเข้าข้างหน่อยหนึ่งมีความวูบวาบให้ได้เห็นอายุสิบเก้าปีสิบแปด สิบเก้าปีกัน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 ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าถูกปล่อยน้ำปล่อยตัวลงนะปล่อยลงน้ำมาใน โหจังหวะสำคัญของเกมเลยทีเดียวนะครับ อาจจะต้องไปยิงจุดโทษได้ซ้ำไปใครจะรู้นะครับนักเตะเหล่านี้นะครับที่คล็อปนั้น ส่งลงสนามมานะครับจังหวะนั้นก็งงๆเหมือนกันก็คงคิดว่าต้องการความสด ของทั้งความเป็นเด็ก ของทั้งความเป็นตัวสำรองที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยลงไปช่วยพี่ๆนะครับซึ่งก็กรำกันมาตลอดทั้งเก้าสิบนาทีแล้วนะครับคงไม่ได้ครอปคงไม่ได้สนใจแล้วครับว่าจะต่อเวลาไปถึงจุดท่งจุดโทษอะไรใดๆก็คือกะว่าเอาให้รอด ให้ได้นานที่สุดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วสุดท้ายครับ มันก็ออกดอกออกผลเป็นประตูชัยในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมพูดถึงสองคนนี้ก็ยังมีบ๊อบบี้คลาร์กซึ่งเราได้เห็นกันไปแล้วคลาร์กน่าจะคล้ายๆกับเบอร์แปดนะครับก็ค่อนข้างที่จะ dynamic หน่อยหนึ่งนะครับก็น่าจะมีความหลากหลายอยู่นะครับคนอื่นๆเราได้เห็นกันไปหมดแล้วครับควอนซาแบรดลีย์นะครับอย่างน้อยๆห้าตัวนี้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้ลงสนามพร้อมกันแต่ก็ถือว่า อายุประมาณ ยี่สิบ ปีไม่ถึงดีนะครับไม่นับรวม Academy รุ่นพี่นะครับเพราะว่าคลิปนี้ อี พี นี้จะเป็นเรื่องของนักเตะเยาวชนนะครับที่ลงสนามในเกมนี้อยู่แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีอย่างทางด้านของ ฮาวิเอลเลียต หรือว่าทางด้านของควิวินเคเลเฮอร์นะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูก็คือถือว่าเป็นนักเตะที่เติบโตมาจากทีมเยาวชนรุ่นพี่นะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับ พูดมาถึงตรงนี้นะครับในชัยชนะที่ค่อนข้างที่จะประทับใจ ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีความพิเศษเหนือเชลซีในส่วนของคาราบาวคัพเนี่ยนะครับมันไม่ได้เพียงแต่ว่านับหนึ่งให้กับเยอร์เกนคล็อปในการ farewell หรือว่าอำลาทีมด้วยถ้วยใบแรกเท่านั้นนะครับมันยังเหมือนกับ นับหนึ่งอย่างเป็นทางการให้กับเด็กคนอื่นๆ ที่ไม่ใช่คนที่แจ้งเกิดแล้วในซีซั่นนี้อย่างควอนซาแล้วก็แบรดลีย์นะครับนั่นก็คือทางด้านของแม็คคอนเนล หรือว่าทางด้านของเจเดนแดนนะครับ แล้วก็บ๊อบบี้คลาร์กด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องติดตามกันดูครับเราต้องใช้นักเตะเหล่านี้อยู่แล้วในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ในบอลถ้วยที่เรายังเหลืออีกสองใบทั้ง เอฟ เอ Cup แล้วก็ทั้งยูโรปาลีกนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ตอนนี้กำลังขึ้นหม้อนะครับสำหรับ Academy Liverpool นะครับก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆกันด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทีมทั้งทีมแล้วก็ครอปนะครับส่งท้ายได้สวยๆกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ